Oh, hell no!
내가 사랑에 빠진 걸까요?
วันนี้ทั้งสองคนนี้อยากจะเลือกมาทำเมนูไหนครับ
ผมขอเป็น เมจิ Cookie and Cream Milkshake แล้วกัน
พี่อยากเลือกเมนูไหนคะ
พี่ก็จะเป็นเมจิ Berry Fresh Milk ครับ
โอเค
อือหือ
ซึ่งตอนนี้ทีมงานของเราก็เตรียมมาฮะเตรียม
นี
โอ้ย
การทำมาเรียบร้อย่แล้ว
นี่วางของก่อนจะเลือกอีกเนี่ยเหมือนจะรู้ว่าจะเลือกเมนูอะไร
นี่ เหมือนรู้คือทีมรู้คือทีมงานเราสามารถอ่านใจ
รู้ได้ไง
BKPP ได้ว่าเขาจะทำอะไร
โอ้โห เช็คเลย
วันนี้เชฟกินเราทำไงดีครับเราใส่อะไรลงไปในไหนก่อนดีครับ
อ่ะก็ต้องนี่เลยนมช็อกโกแลตนมช็อกโกแลตก่อนแน่นอนเปิดนมช็อกโกแลตเมจินะครับผม
ปึ๊บ
เสร็จแล้วก็แก้ว shake อยู่ไหนแก้ว shake
นี่แก้วเชค
นี่คือแก้วเชคมือ
นี่แก้ว shake เฮ้ยทำไมเทแล้วมันไม่ออก
ใส่ถุงมือกัน
มันมีอีกชั้นหนึ่งฮะอันนี้ใช่เพื่อความอนามัย
อ๋อความ hygienic นะครับผม
ถูกต้อง
ต่อไปเอาไอศครีม
อันนั้นคืออะไรครับอันนั้นคืออะไร
ไอศครีมช็อกโกแลตครับ
ไอศครีมช็อกโกแลตโอเค
มาทำเอง จะปิด แล้วเขย่าให้เข้ากัน
ปิดก่อนนะแล้วเขย่าให้เข้ากันโอเค
ปิด
เช็คเลยเช็ค อ่ะ เราเขย่าแค่ตัวเราทำไม
อ๋อ
กินเราเขย่าไอ้เจ้าตัวเครื่องดื่มสิ
อ๋อ โอเค
แหม แหม
ชอบชอบชอบ
ชอบใจชอบใจ
อ่ะเปิดไม่ได้แล้ว
เปิดไม่ออกเหรอ
ใช่
เปิดยังไงวะ เอาละฮะโอเคเปิดออกแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะ
เกิน80ไป1อันแล้วฮะทีมงาน
ขอโทษขอโทษเราก็จะตกแต่งมันด้วย
ในเมื่อบิวกินเกิน80ไปอันนึงนะฮะนี่
ช็อกโกแลต
จะให้พี่วีทำ
โอเค
เราก็จะ
ห้ามเกินอีกนะ เกินอีกนะ
ผมเสียหมดแล้ว
บิวกินนะครับทำเสียงเกิน80เดซิเบล
อ้าว เกินเลยอย่างนี้เกิน
อันนี้ผมไม่เกี่ยวไง
นี่อันนี้เราจะเทซอสช็อกโกแลตลงไป
ใส่ซอสช็อกโกแลตลงไป นะครับ
เอานี่ คุกกี้อะไรคุกกี้
คุกกี้อยู่
คุกกี้นะคุกกี้
เท่านี้ก็พอ
ประมาณนี้
อืม
เฮ้ยเขามีค้อนให้เลยแหม
อ๋อ
โอ้แผ่วๆจริงๆเราวันนี้ภูมิใจภูมิใจ
ห้ามเกินเท่าไหร่นะ
ห้ามเกิน80นะก็แต่วันนี้
เกิดยัง
ยัง
จะเกินแล้วจะเกินแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ว เด็กเกิดแล้ว
เฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นโอ้โห
ผมไม่เห็น ยังไม่เกิน
90แล้วเมื่อกี้
ไม่ไหนหลักฐานเห็นแล้วคุณเห็น
90แล้ว เห็นผมเห็นเลย 90 กว่าไป
คุณไม่เห็นแล้วผม
How lucky am I? How lucky am I? Yeah, to love somebody.
ละ
คุกกี้ละเอียด
ละเอียดแล้ว
เทลงไป
ก็จะ ใส่ท็อปปิ้ง
ใส่ท็อปปิ้งเข้าไป
ตามใจชอบตามชอบตามชอบ
ชอบอะไรพี่กี้ชอบอะไร
บราวนี่ซะหน่อย อันนี้ช็อกโกแลตบอล
เดี๋ยวนะ คุณต้องเทลงไปในแก้วก่อนแล้วค่อยใส่ท็อปปิ้งหรือเปล่า คุณต้องเทลงไปในแก้วก่อนแล้วค่อยใส่ท็อปปิ้งหรือเปล่า
ถูกต้อง
ถูกต้องนะกินนะ ผมงงผมไม่งงเลยโอ้
อืม
นี่บราวนี่
ใส่เข้าไป
นี่เป็นช็อกโกแลตแท่ง
ทำเสร็จแล้วอ้าวนี่แหละฮะก็คือ Cookie and Cream Milkshake โดยบิวกิน ถือว่าน่ากินมากๆนะฮะอ่ะมาที่พีพีบ้างดีกว่า
ฮะ
พีพีครับ
ครับ
ถึงเวลาแล้วที่หนูจะต้องทำ Berry Fresh Milk
Fresh Milk โอเคครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเก็บพวก
บิว
อะไรออกไปก่อน
ฮะ
นะ
อันนี้ผมเอาออกได้ยัง
ยังไม่ได้ต้องใส่ตลอดเลยทั้งไลฟ์
ยังไม่ได้ดิ แล้วรอนะถ้าเกิดว่าพีพีทำเสียงเกินเดี๋ยวเราใส่ให้เขาเลยมีพอปอีกมากมาย
ได้
นะ
ได้
เฮ้ยเกินไหมเนี่ยเกินไหมเนี่ย
ไม่เกินไม่เกิน
ยังไม่เกินยังไม่เกิน ก็คือ
โอ้โห เสร็จเลย เสร็จเลยอย่างนี้โดนเลย
เสร็จเลยกินเสร็จเลยไปเลย
โอ้โห
ผมไม่ได้
แทงเข้าไปเลย
อ่ะเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้สงสาร
โอเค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 
นี่
อยู่ไหม
อยู่ไม่ได้เอาไว้ข้างบนไว้ข้างบน
ไว้ข้างบนไว้ข้างบน นี่ไม่ได้น่าเกลียดเพิ่มขึ้นเลยนี่จะน่ารักมากขึ้นต่างหาก
ใช่
เอากล้วยด้วย
กล้วยนี่เราต้องปอกเปลือกไหมหั่นไปทั้งเปลือกเลยได้ไหม
ฮะ
ได้
ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องปอกเปลือกก่อน
บอกเขาหน่อย
บอกไง
อ่ะ ได้แล้วครับ
อ่ะหั่นแบบพอประมาณ
ไอ้เสียงเป็นไงเกินไหมเนี่ยแก๊กๆเนี่ย
เสียงยังไม่เกิน
นี่ยังไม่เกินเหรอเนี่ย
นี่คือเสียงของพวกเรามันเลยเกิน
เราจะวัด
ใช่
แล้วเราก็จะเอาตัวเนี่ยครับ คอนเฟกกับได้เอามาทุบครับ
เรามาทุบ
ทุบ
เรื่องกล้วยกัน
คลิปนี้ทุบยังไงดีอ่ะ ASMR แบบนี้
ตึบตึบตึบ
นี้
ตึบตึบ
นี้
ตึบตึบ
ทุบสิ
As long as I got you and me, moving through this world as a two-man team, I'll always have everything I need. You don't even realize what you
ชมเลย
อุ้ย
หน้าตาดีหน้าตาดี
สวยนะ น่ากินเลยนะ
ใส่บลูเบอร์รี่เข้าไปนิดนึงใส่บลูเบอร์รี่เข้าไปนิดนึงนะฮะ
ใช่ น่ากินเลยอย่างนี้
บลูเบอร์รี่ ตึ๊บ
นี่ โอเค
Sweet taste strawberry. No need for us to get ready, 'cause we treat time like a waterfall. But now I'm dreading every weekend. Nostalgia giving me the feeling that I may never find another like you.